ไฮไลท์คลิปนะครับ เคสทรงเข้ารูปอันนี้ สามารถใส่กีตาร์ทุกตัวที่อยู่บนนี้ได้พอดีหมดเลยครับ ทรง Les Paul Ibanez ปี 70 นะครับ Tele Ibanez ทรง Floyd Rose ทรงหัวโตได้หมดนะครับ แล้วที่สำคัญเคสใบนี้นะครับ สภาพมือหนึ่งเก่าเก็บนอนกล่องอะไรอยู่ในห้องนะครับ แล้วก็พรมเขาพิเศษมากเดี๋ยวคุณดูพรมนะครับ มันไม่เหมือนเคสทั่วไปที่เป็น สักหลาดธรรมดานะครับ อันนี้มันเหมือนกำมะหยี่เลยอะ แล้วก็หนามากนะครับ หนาสวย นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งใบเลยนะครับ ช่องเก็บใส่ของในคลิปเนี่ยจะออกเป็นสีดำนะ จริงๆตัวจริงมันออกเป็นสีน้ำเงินอมม่วงๆนะครับ สวยมากเนี่ยประมาณนี้ครับ น้ำเงินอมม่วงแบบนี้สวยมากเลยครับ นะครับ นี่ครับ น้ำเงินอมม่วงในสีจริงเขาแล้วครับ ด้านในก็จะมีการ ซองกันชื้นแล้วก็กุญแจล็อกให้2ตัวนะครับ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ เก่าเก็บตามที่เรียนให้ทราบครับ นะครับ น้ำเงินอมม่วงผมจะเอาไฟส่องให้ดูนะ สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 19 มีนาคม 68 นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับ hard case เข้ารูปใบนี้นะครับ สามารถใส่ทุกทรงที่วางอยู่ตรงนี้ได้หมดนะครับ ทรง Les Paul รุ่นเก่าของ Ibanez ก็ใส่ได้ Tele ใส่ได้ Ibanez Floyd Rose ใส่ได้ Strat หัวโตใส่ได้ครับ เคสใบนี้มีความพิเศษนะครับ เป็นรุ่นเก่าหายากนะ ผมเอาโคมไฟมาส่องให้เห็นนะครับ ก็สภาพเหมือนกับ มือหนึ่งซื้อมาแล้วก็ใช้วางอยู่แต่ในห้องนะครับ แต่ มันเก่าเก็บนะครับ พอเอาโคมไฟส่องจะเห็นว่ามันจะมีนี่ครับนูนๆ นะครับ ความโค้งนูนแล้วก็เหมือนเป็นลายก้นหอยนะครับ เหมือนตัวผิวเนี่ยเป็นลายก้นหอยเพื่อลดแรงเสียดทานนะครับ จะได้ไม่ลื่นมากนะครับ เป็นลายก้นหอยสวยมาก ยี่ห้อ RM นะครับ หายากแล้วนะครับ เป็นยิงยึดหมุดสวยงามนะครับ เคสบานพับแข็งแรงแล้วก็ขอบเคสเนี่ยปิดสนิทหมดนะครับ มาดูนะครับ เคสที่ดีสำหรับผมนะครับ ถ้าเป็นบานพับแบบอย่างนี้ครับ เกี่ยวคล้องขึ้นไปแล้วตบอย่างนี้จะแน่นมาก ถ้าตบลงมาอย่างเดียวเนี่ย ผมเคยสมัยก่อนเนี่ย ถือเคสข้ามถนนแล้วเคสเปิดออกมากีตาร์ Paul Gilbert PGM 300หล่นออกจากเคสเลยนะครับ เป็นรอยยางมะตอยเลยอะ แบบนี้ถึงจะเยี่ยมครับ มันต้องคล้องตกข้างบนก่อน แล้วคล้องลงมา บานพับมี 5 ตัวนะครับ ตัวแรกตัวที่ 1 ใช้งานได้ดีหมดนะครับ แล้วสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ แค่เก่าเก็บนะ ขอบกล่องจะยึดติดสนิทหมดนะครับไล่ให้ดูบานพับตัวที่2นะครับ กุญแจล็อกก็ยังอยู่2ตัวครบอยู่ในซองหมดนะครับ หูจับสภาพดีนะครับ เนี่ยเคสเนี่ยเวลาล็อกเนี่ยปิดสนิทหมดไม่มีอ้านะครับ ตัวที่3ครับก็จะมี คราบออกไซด์บ้างนะครับ คราบสนิมบ้างขึ้นตามกาลเวลานะครับ บานพับตัวที่4ครับ นะครับ มีคราบบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับ เก่าเก็บอยู่แต่ในห้องนะครับตัวยึดหมุด ยอดเยี่ยม ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมุดเวลาเราวางลงพื้นนะฮะ ก็จะมีหมุดกันกระแทกวางลงพื้นกันให้เราบานพับสวยงาม บานพับตัวที่5อยู่ด้านนี้อีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีบานพับกับหมุดรองให้อีก นะครับ เดี๋ยวล็อกสักอันนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังก่อนเดี๋ยวค่อยดูด้านในด้านในผมสวยมาก นี่ครับ สวยมาก นะครับ ด้านหลังก็จะมีหมุดรอง กันกระแทกให้เรานะครับแล้วตัวผิวจะเป็นก้นหอยเห็นไหมครับ พอส่องไฟจะเป็นลายก้นหอยจับไปเนี่ยจะมีนูนๆขรุขระเล็กน้อยนะครับเนี่ย เขากันลื่นให้เรานะฮะ สวยงาม นะครับเป็นเข้ารูปไม่กินพื้นที่นะครับเอาใส่รถเอาอะไรก็ได้ แล้วที่สำคัญมันดันใส่เลสพอได้ด้วยปกติทรงเข้ารูปจะใส่เลสพออย่างนั้นไม่ได้นะครับ ใส่ได้ เอาละครับทีนี้มาดูไฮไลท์ กำมะหยี่ข้างในมันสวยมากนะครับ เขาเรียกสักหลาดหรือกำมะหยี่หรืออะไรไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู นี่ครับปกติตัว กำมะหยี่จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เคสใบนี้มันจะเปิดยากนะครับมันจะเปิดค้างไว้ยากแบบนี้นะ ค้างไว้ยากนะครับต้องเปิดแล้วเอากีตาร์ออกเลยหรือว่าคุณอาจจะเปิดแล้วก็ เอากีตาร์ใส่ไว้แล้วค่อยๆขยับเบาๆอ่ะคือมันจะเปิดฝาค้างอ้าไม่ได้นะครับ ได้เหมือนกันแต่ยาก นะครับเนี่ยได้แต่ยากเปิดค้างได้ยากนะครับ ไฮไลท์คลิปนะครับคุณดูกำมะหยี่ของเขาสิครับ ดูขนเขาครับ มันไม่เหมือนเคสทั่วไปที่เป็น สักหลาดธรรมดานะครับ อันนี้มันเหมือนกำมะหยี่เลยอะ แล้วก็หนามากนะครับหนาสวย นะครับทั้งหมดเลยนะครับทั้งใบเลยนะครับ ช่องเก็บใส่ของในคลิปเนี่ยจะออกเป็นสีดำนะจริงๆตัวจริงมันออกเป็นสีน้ำเงินอมม่วงๆนะครับสวยมากเนี่ยประมาณนี้ครับน้ำเงินอมม่วงแบบนี้สวยมากเลยครับ นะครับ นี่ครับ น้ำเงินอมม่วงในสีจริงเขาแล้วครับ ด้านในก็จะมีการ ซองกันชื้นแล้วก็กุญแจล็อกให้2ตัวนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับ เก่าเก็บตามที่เรียนให้ทราบครับ นะครับน้ำเงินอมม่วงผมจะเอาไฟส่องให้ดูนะ สวยงามครับ ฝาบนก็เช่นกันครับ เป็นผ้าขนแบบสวยมากมันจะไม่เหมือนกับกล่องทั่วไปนะครับมีคราบบ้างนะครับคราบกาว จากโรงงานนะครับ นี่ครับ ข้างในเคสยังกลิ่นหอมนะครับ ตัวนี้มีตัวรองสามารถขยับได้นะครับ ถอดขยับได้นะครับ ตามแต่กีตาร์ของเรานะครับ สวยมากครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวรองกีตาร์ให้อีกนะครับ เนี่ย ตรงนี้จะมีตัวรองกีตาร์ให้เราอีก2อันนะครับ ข้างบนและด้านล่างช่วยประกบตรง body ฮะ ตรง body กีตาร์เราเนี่ยช่วยประกบรองการกระแทกให้เราได้อีก ยอดเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ กีตาร์ให้ดูนะครับ แต่มันจะใส่ยากเพราะว่าผมถือมือถือไว้มือหนึ่ง เดี๋ยวค่อยๆตัดทีละคลิปนะ เพราะว่าเคสมันเปิดอ้ายากครับตัวเนี้ย เดี๋ยวมาดูทรง Les Paul ก่อนนะครับ ครับผมต้องวางมือถือแล้วก็มือเปิดนะครับ ใส่ Ibanez Les Paul นะครับ ช่วงปี7กว่าๆ ช่วงปี70กว่าๆนะครับได้นะครับ สบายเลยนะครับ body อะไรพอดีหมด นะครับ แล้วตรงนี้ผมชอบมากเลยมันจะมีที่รอง body ให้2อันด้านบน เวลาปิดลงมาเนี่ยโฟมหนาๆตรงด้านเนี้ยโฟมหนาๆเนี่ย มันจะรอง body เรา แบบโห safe สุดๆอะเวลามีอะไรมากระแทกเนี่ยมันจะรอง body ให้เรา นะครับ ถ้า Les Paul ใส่ได้จริงๆทรงอื่นถ้าไม่ต้องลองเลยใส่ได้หมดแน่นอนเพราะพวกนี้มันเล็กกว่า เดี๋ยวเรามาลองให้รู้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปอีกคลิปครับ ถ้าทรง Les Paul ใส่ได้ทรง Strat มีใส่ได้สบายมากเลยครับหัวโต นะครับเข้ารูปเป๊ะ นะครับ หายห่วงแล้วก็อย่างที่บอกครับฟองน้ำหนาๆ2อันนี้จะลอง ดีมากนะครับเนี่ย Strat ผมใส่ก้านคันโยกไว้นะ ยังสามารถปิดกล่องได้เลยนะเนี่ย ไม่ต้องถอดก้านคันโยกตอนนี้มันมีเว้าลึกเนี่ย ตอนนี้มันเว้าลึกให้ครับมันไม่ชิดกีตาร์นะเว้าลึกเนี่ยเราปิดได้เลย สบายเลย เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ นี่ครับใส่ทรง Ibanez ก็สบายมากครับถ้า Les Paul มันใส่ได้นะ ทรง Les Paul ใส่ได้นะทรงอื่นใส่ได้หมดครับ แล้วมันมีที่รองคอยาวๆเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ที่รองคอแบบยาวรองเต็มทั้งคอครับ บางอันกล่องสมัยใหม่เนี่ยมันจะรองแค่ตรงเนี้ย รองแค่ตรงนี้บางๆมันไม่ยึดทั้งคออันตราย นี่ครับ แต่ไฟรถก้านคันโยกมันยาวคุณปิดไม่ได้นะครับมันต้องถอดอยู่แล้วนะครับ เหลือสุดท้าย Tele เดี๋ยวมาดูกันครับทรง Tele ใส่ได้ไหมสบายมาก ทรง Tele ก็สบายเลยครับเพราะว่าถ้าใส่ Les Paul ได้ทุกทรง ใส่ได้หมดครับ ลองเต็มคอนะครับสวยงามมากครับ ชมราคาที่หน้า Facebook ได้เลยอ๋อเดี๋ยวก่อนผมจะลองปิดกล่องให้ดู นี่ครับวิธีการเลือกเคส ปิดกล่องให้หมดทุกฝานะครับ แน่นมากเลยอ่ะ บางพับยังฝืดๆอยู่เลยนะครับ บานพับตัวที่5อยู่ตรงนี้ โอเค ด้านหลังมีอีกตัวเรามาดูกันนะครับ ขอบปิดสนิทเลยครับ บางอันเคสมันจะขอบอ้านะงานไม่เรียบร้อยขอบจะอ้าเดี๋ยวเวลาฝนตกน้ำมันจะเข้าไปได้นะครับ แต่จริงๆมันก็ใส่ได้เหมือนกันแหละครับ แต่ว่า เราก็เลือกที่มันขอบแบบปิดสนิทอย่างนี้ดีกว่าละเอียดอ่อนหน่อย ไล่ดูต่อครับ ด้านหลัง สนิทหมดครับ น้ำมันจะได้ไม่เข้านะครับเข้าก็เข้าน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค เหลือตรงไหนอีกเหลือตรงหัวใช่ไหม เคสหิ้วสบายมีความเบาด้วยนะครับ ปิดสนิทหมดนะครับ ตัวโลโก้เป็น สวยอ่ะนะครับเป็นป้ายสวยงามตัวนูน ตรงนี้มีคราบเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โอเค ชมราคาที่หน้า Facebook ได้เลยครับ
ขอ ให้เธอ รู้ ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ